สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเกม World of Warships แล้วยาวและเราอยู่กับเรือ ลาดตระเวนของโซเวียต ลำนี้เพิ่งซื้อมาตั้งแต่วันเมื่อวาน ลำนี้รอบนี้ติดตอร์ปิโดมา ไม่รู้ว่าชื่ออะไร เราจะเริ่มเกมนะแล้วกัน สาม สอง หนึ่ง เริ่ม
เราต้องเป็นยังไงล่ะ อืม ไม่รอนานนะ สิบสี่นาที
โอ้โห เริ่มแล้ว
สะพานอ่ะ
มาแล้ว อุ้ย เรือบรรทุกเครื่องบิน เราจะไปโจมตีเรือ อเมริกาให้ลำนี้ของอเมริกาเหมือนกัน เริ่ม อืม เรือลำนี้ปืน ถ้าเห็น ตรงสีส้มๆอ่ะ แปลว่าปืนใหญ่ทั้งหมดนะครับ โอเค แล้วตอร์ปิโดก็มีเท่านี้เนี่ย ตอนนี้แล้วก็ตรงนี้ โอเค เริ่ม
General quarters.
กันเรือบรรทุกเครื่องบิน
เรื่องหัวใจเด็ก
ยิง ไปดูสิ โอ้ย เมื่อกี้กับผิดครับ โอเค
ไม่ส่งดี
ไปดูซิถึงไหน เอาให้ถึงเกาะ โอ้ย ไม่นิดนึง นิดหน่อย เฮ้ย เจอเรือละ เจอลาดตระเวนแล้ว โอเค จัดการเรดาร์ระยะ ทาง มันเห็นเรือข้าศึกอยู่ข้างล่าง
ตามตำรวจ
แล้วเรือข้าศึกอยู่ด้านข้างโอ้โห ไกลเนี่ย
Enemy cruiser detected. Enemy destroyer detected. Enemy cruiser detected.
เฮ้ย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  โอเค
ไม่ได้
โอเคหักเรือ และเล็งเรือหางข้างไอ้ กระบอกหันข้างของเรา อู้โดนเต็ม ต็ม
ทำไม
นั่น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 
ไปลำเป็นตัวกัน ทำไมไปลำเป็นตัวกัน
เอาไปอีกฝั่งหนึ่ง อืม เด้ เรากำลังชนเพื่อนเฮ้ย ไม่ยอม ไม่ชนยิงทำลายทำลายเอาชนกัน
สุดยอด
โถ่เอ้ย ยิงลำหน้าก่อนแล้วกันอ่า ลาดตะเวนเหรอฮะลาดตะเวนเหรอลาดตะเวนเหรอหน้าลาดไปดิ เฮ้ย ต่อหน่อยดิเออต่อ ยิงประมาณตรงนี้แล้วกันประมาณตรงนี้
Torpedoes to port. Torpedoes to port.
หันหน้าหันข้าง
Torpedoes dead ahead. Our team has taken the lead.
รถบรรทุก
โอ้โห ใหญ่กว่าอเมโซเวียตแล้วนะ ใหญ่แต่เองตั้งจะโดนตอบผิดเลยเรา อืมโดนเหล็ก
อันนี้เอาไม่ตกแล้วปะ แล้ว มันจะออก
Enemy aircraft carrier detected. Torpedoes to starboard.
นี่โรเซ อะไรบอกว่าว้ายตาอู้ หูโดน
We're hulled below the waterline. We're flooding quickly. Problem solved, sir.
อืม เองใครแกยิงตามมา ฉันรับไปนู่นเลย โอเค เกมจบแล้ว
เดี๋ยวถ้าทีมแล้วไม่กดไลค์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวนั่งรอไม่ได้กดพูดว่ากดไลค์ ง่วงไหม
เอาล่ะครับ ก่อนที่จะจากกันไป อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ โอเค สวัสดีครับ